ศีลห้าหรือศีลอื่นๆเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติสมาธิมากน้อยอย่างไรหรือไม่ ศีลห้าหรือศีลอื่นๆมีความเกี่ยวพันกับการปฏิบัติสมาธิอย่างมากทีเดียว ทีนี้ คนที่มีภูมิศีลห้านี่จะสามารถปฏิบัติสมาธิให้สำเร็จมรรคผลนิพพานได้ไหม นี่คือข้อที่ควรสงสัย พระเจ้าสุโธทนะมีศีลห้านางวิสาขาก็มีศีลห้าแล้วปฏิบัติก็บรรลุมรรคผลนิพพานได้ พระนางวิสาขาบรรลุ พระโสดาบันตั้งแต่อายุ7 ขวบยังไม่ได้สมาทานศีลเลย นี่พระเจ้าสุโธทนะฟังเทศน์พระพุทธเจ้าจบลงก็ได้สำเร็จพระอรหันต์อยู่ในภูมิแห่งศีลห้า เพราะฉะนั้นศีลห้านี้ก็เป็นพื้นฐานให้เกิดสมาธิสติปัญญาเกิดมรรคผลนิพพานได้ ผู้ที่อยู่ในฆราวาสนี่ปฏิบัติสมาธิสะดวกกว่าผู้บวช ผู้บวชนี่มีศีลหลายตัวพลุงพลังไม่ทราบว่าจะสำรวมอันใดบ้าง ในเมื่อภาระที่จะต้องสำรวมมากๆอย่างนั้นถ้าสติสัมปชัญญะไม่เพียงพอทำผิดอยู่เรื่อยๆศีลมัวหมองภาวนาสู้คฤหัสถ์ไม่ได้